ผ่านไปกี่เดือนละสองเดือนสามเดือนผ่านไปสองรัฐบาลละผ่านชีวิตประชาชนไปเท่าไหร่ละผ่านสถานการณ์เท่าไหร่ละเรายังมานั่งแคร์เขมรอยู่เลยอ่ะเรายังไม่นึกถึงว่าเราเสียอะไรไปบ้างอยู่เลยอ่ะ ถ้าเราเนี่ยไม่ยึดหลักว่าจะปล่อยให้ทางกองทัพเนี่ยทำหน้าที่อย่างเต็มที่และให้กำลังใจกันแล้วถ้าเราไม่กดดันให้รัฐบาลเนี่ยนะรักษาดินแดนนะเราจะสูญเสียแผ่นดินวันนี้ถามว่าประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนเขาตายคนเดียวอ่ะเขาลุกขึ้นมาทั้งประเทศเลยและประธานาธิบดีลุกขึ้นมาแถลงข่าวปกป้องส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าเขมรโดยที่ไม่สนใจเขมรเลย คำถามก็คือว่าเกาหลีใต้เพิ่งจะเกิดขึ้นตรงที่ว่าชีวิตประชาชนของเขาเนี่ยนะมาเสียชีวิตที่ที่ประเทศกัมพูชาหนึ่งศพเขาลุกขึ้นมาทั้งประเทศประธานาธิบดีของเขาลุกขึ้นมาสมาชิกสภาเขาลุกขึ้นมากรรมาธิการของประเทศเขาเขาลุกขึ้นมาหมดเลยแต่ดูประเทศไทยเราสิผ่านไปกี่เดือนละสองเดือนสามเดือนผ่านไปสองรัฐบาลละผ่านชีวิตประชาชนไปเท่าไหร่ละผ่านสถานการณ์เท่าไหร่ละเรายังมานั่งแคร์เขมรอยู่เลยอ่ะเรายังไม่นึกถึงว่าเราเสียอะไรไปบ้างอยู่เลยอ่ะเสียแขนเสียขาเสียชีวิตประชาชนเสียชีวิตทหารเสียดินแดนด้วยมานั่งแคร์นี่เรื่องเกี่ยวกับมนุษยธรรมอยู่เลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ทุกๆช่องทางของ นาดีดี ดอทคอม ไว้ด้วยนะคะ